โปรดเยี่ยมเยียนพระองค์เจ้าข้าความเจ็บป่วยแห่งการทนทุกข์ของพี่น้องในเวลานี้พระองค์ทรงหอบความป่วยไข้ทั้งสิ้นไว้ที่การเจ็บปวดทนทุกข์ของพระองค์ที่กางเขนพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระคุณประทานการรักษาและการเยียวยาพระองค์เจ้าข้าให้หายกลับคืนสู่สภาพเดิมนึกถึงลุงโลดพระองค์เจ้าข้าให้ได้รับการแตะต้องสันหลังพระองค์เจ้าข้าให้กระดูกอาการของอาส่วนของกระดูกที่อาเทียมนั้นที่อาพระเจ้าทรงโปรดให้ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิมนึกถึงลุงพนมป้าแว่นโอ้ครอบครัวของพระองค์เจ้าข้าให้รับการเยี่ยมเยียนคุณแม่ของเพชรด้วยพระองค์เจ้าข้ารวมทั้งน้องเกรซพระองค์เจ้าข้าให้ได้รับการถูกรื้อฟื้นให้รับการรักษาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สุดท้ายจะอธิษฐานเผื่อเรื่องของภาระปัญหาส่วนตัว เศรษฐกิจการงานการเงินนะครับการเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ใจสถานการณ์ต่างที่เผชิญอยู่ที่ต้องการรับการนำของพระเจ้านะครับการเรียนส่วนตัวสถานการณ์ต่างๆสิ่งที่จะขอการนำของพระเจ้านะครับพี่น้องที่ต้องการรับการอธิษฐานเผื่อลุกขึ้นยืนเลยครับ ภาระใจส่วนตัวต่างการงานเศรษฐกิจหรือภารกิจธุรกิจสิ่งต่างการเรียนส่วนตัวนะครับพี่น้องชูมือขึ้นรับการอวยพรรับพระพรจากพระเจ้าขอจากพระเจ้าอย่างเจาะจงพระบิดาพระเจ้าขอทรงโปรดประทานพระคุณที่พระองค์ได้หวงแหนในสิ่งที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าประชากรของพระเจ้าที่ได้ร้องทูลต่อพระองค์ในวันนี้ขอให้เสียงแห่งคำอธิษฐานไปถึงพระเนตรพระกรรณขอให้คำตอบนั้นมาจากเบื้องบนไม่ว่าจะเป็นภาระอุปสรรคสถานการณ์ภาระหนี้สินที่ได้อยู่ในสภาพชีวิตที่แบกรับเอาไว้รวมทั้งเศรษฐกิจส่วนตัวครอบครัวสถานการณ์ต่างๆที่เผชิญอยู่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานพระคุณได้เห็นพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คำตอบนั้นมาจากเบื้องบนขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำรวมทั้งสถานการณ์สิ่งต่างทั้งชีวิตในอนาคตขอพระเจ้าทรงโปรดให้สิ่งนี้อยู่ในแผนการแห่งพระคุณของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนให้เรามีการปรบมือขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำตอบที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้อาเมน
ค่ะและเช้าวันนี้นะคะจะมีโอกาสได้มารับฟังประสบการณ์การเยี่ยมเยียนของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตนะคะ ปัจจุบันพี่น้องท่านนี้นั้นได้ผูกพันตัวอยู่ในกลุ่มสถาบันนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนนายสิบโรงเรียนเสนารักษ์อยู่ที่จังหวัดลพบุรี ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปรินทร์เงินสร้อยด้วยกันค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ เอ่อขอแนะนำตัวอีกรอบนะครับ ผมนักเรียนนายสิบปรินทร์เงินสร้อยนะครับ ชื่อเล่นดิว นะครับ ได้เอ่อวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการพระเจ้าทรงนำนะครับ เริ่มต้นจากที่ครอบครัวผมเป็นคริสเตียนนะครับ แล้วก็ผมก็ก็พระเจ้าก็นำมาที่นี่นะผมก็แบบว่า ยังไม่รู้เลยว่าปทุมธานีเนี่ยมันมีมันมีชื่อชื่อจังหวัดปทุมธานีอยู่ในกรุงประเทศไทยด้วยผมก็ยังแบบไม่รู้เลยนะก็เพิ่งมาก็แบบพระเจ้าก็ทรงนำแล้วแบบว่าผมก็มาแบบงงๆเลยแบบอะไรกันแน่แบบที่นี่ที่ไหนผมก็ไม่เคยมา ไม่เคยรับรู้อะไรเลย แล้วก็ได้มาแล้วก็พอได้มาก็พระเจ้าก็ทรงนำอีกว่าให้ผมมาเพื่อที่จะมาเรียนรู้สร้างชีวิตครับแบบว่าให้อยู่ในทางของพระเจ้าแบบว่าให้มีความคิดการเติบโตการตัดสินใจผ่านพี่น้องผ่านผู้นำผ่านทุกๆท่านที่แบบเข้ามาสอนชีวิตผมครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็พระเจ้าก็ทรงนำไปไปต่อก็คือไปเป็นทหารครับเอ่ออยู่ในทางของพระเจ้าพระเจ้าทรงนำเวลาที่พระเจ้าทรงนำทุกอย่างที่เราทำมันจะง่ายมากครับ แบบว่าคือไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยครับอยู่ๆก็ไปเป็นทหาร อยู่ๆก็สอบติด อยู่ๆก็ได้อันดับแล้วแบบว่าไม่มีใครแย่งแบบว่าอยู่ๆก็ได้ลงเหล่าแพทย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอตอนสอบก็พอสอบก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ทรงนำอีกครับ แบบว่าพระเจ้าแบบให้เราแบบมีความจำที่ดีขึ้น แบบตอนผมเรียนผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าก็มีการแบบว่าพัฒนาตัวเองมากขึ้นแบบว่าเรียนแบบเรียนไปเรียนมาผมก็งงเหมือนกันว่าเออทำไมจำได้ทำไมจำได้ทุกอย่างที่แบบเขาสอนมา แล้วพอตอนสอบผมก็ไม่เคยตกสักวิชาเลยตอนที่เรียนอยู่ ก็รู้สึกว่าเออพระเจ้านำเราจริงๆครับ ก็ครับก็อยากหนุนใจพี่น้องนะว่าการที่เราอยู่ในทางของพระเจ้า พระเจ้าจะปูทางไว้ให้เราเสมอถ้าเราตัดสินใจเดินตามพระเจ้าอย่างจริงจัง พระเจ้าจะให้เราเดินทางที่ถูกต้องแล้วก็ แล้วก็อะไรนะครับนั่นแหละฮะ <laughs> ขอบคุณครับ
เอเมนค่ะ ชีวิตของดิวก็ได้ผูกพันตัวอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้า เพราะว่าก็มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาอยู่นะคะ แล้วก็ทางครอบครัวเองเขาก็ได้พึ่งพาพระเจ้านะ และให้พระเจ้านำเราเห็นว่าก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ไหมคะ ไม่ได้ตะเขกตะกายอะไรมากอะไรเงี้ย ก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ชีวิตเราเองเราก็เดินกับพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้านะ ให้พระเจ้าทรงนำในชีวิตของเราเชื่อว่ามีพี่น้องหลายท่านนะคะ ที่มีพระพรมากมายนะคะ ไว้โอกาสต่อไป แต่ในช่วงเวลานี้เราจะมีโอกาสได้มาขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าได้ทรงนำสวัสดิภาพมาสู่ชีวิตของเราไม่ใช่ทุกขภาพนะคะ ด้วยการถวายอนุสรณ์พระพรที่กล่องสีขาวด้านหน้านี้ด้วยกันค่ะ พี่น้องสามารถที่จะ โอนเงินเข้าทางบัญชีของคริสตจักรที่โพสต์อยู่ที่หน้ากลุ่มไลน์และที่จอนะคะ ให้เราอธิษฐานเผื่อทรัพย์นี้ด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์และขอนำทรัพย์นั้นขอพระเจ้าอวยพรได้แปรเปลี่ยนเป็นวิญญาณจิตคนมากมายมาถึงพระคุณพระเจ้าและที่เราทุกคนนั้นได้ดำเนินชีวิตด้วยใจที่ขอบพระคุณพระองค์และพึ่งพาพระองค์อยู่เสมอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน และข่าวสารจากทางคริสตจักรที่มาถึงเราทุกท่านนะคะ ค่ายความรักผูกพันที่ สองพันยี่สิบสอง นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น ในชื่อหัวข้อคริสตจักรที่อยู่ในระบอบชุมชนของพระเจ้านะคะซึ่งสถานที่จัดนั้นก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนี่เองที่ศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกพัทยานะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมจนถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะสำหรับอัตราบำรุง ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านนะคะแล้วก็สำหรับผู้สนใจ หรือและก็ยังมีการสั่งเสื้อทีเชิ้ตนะคะซึ่งเสื้อก็น่าสงสัยมากก็สามารถติดต่อได้ที่หัวหน้าโครงสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ บำรุงค่าลงทะเบียนนะคะแล้วก็ที่พักการเดินทางหรือแม้การสั่งเสื้อค่ายนะคะ แล้วก็ก่อนกลับบ้านวันนี้ช่วงเย็นนะคะทุกท่านก็สามารถที่จะนำสูจิบัตรนี้กลับไปด้วยนะคะเพื่อที่เรานั้นจะไม่พลาดพระพรเราจะได้ไม่ตกหล่นข่าวสารนะคะ และในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่มีความสำคัญนะคะขอทุกท่านที่จะให้เกียรติกับพระเจ้านะคะและผู้ที่จะมากล่าวพระวจนะพระเจ้าที่เราจะไม่ลุกเดินไปมาและให้เปลี่ยนระบบเครื่องมือสื่อสารนะคะให้เป็นระบบสั่นหรือว่าปิดเครื่องนะคะแล้วก็งดเสียงดังการพูดคุย ท่านเป็นผู้นำที่มีความรักความห่วงใยสมาชิกเสมอนะคะ สถานภาพครอบครัวสมรสแล้วกับอาจารย์ไพเราะพอสม ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมี จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ท่านสำเร็จการศึกษาด้านพระคัมภีร์หลักสูตรพระคัมภีร์และศาสนศาสตร์ จากสถาบันพระคริสตธรรมไทย ที บี เอส จากคริสตจักรความหวังกรุงเทพ ท่านสำเร็จการอบรมผู้นำหลักสูตรระดับสูงจากสถาบันฮักไก่มลรัฐฮาวาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และท่านมีความรับผิดชอบงานด้านวิชาการสายงานบริหารภารกิจไทย ท่านเป็นหัวหน้าภาคธรรมกิจภาคกลางสองและเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรความหวังปทุมธานีขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์พันพงศ์พอสมด้วยกันค่ะ
เรามีการได้เปิดพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่สิบหกนะครับ ข้อหนึ่งถึงสิบหกเราจะมีการได้เปิดพระคำตอนนี้ร่วมกัน โรมบทที่สิบหกข้อหนึ่งถึงสิบหกนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราจะมีการได้ ที่ประชุมจะมีการได้อ่านสลับข้อนะครับอ่านสลับข้อมีคนถือไมค์อ่านสลับข้อด้วยกันนะครับ ข้าพเจ้าขอฝากน้องสาวของเราไว้กับท่านคือเฟบีผู้เป็นมัคคณายิกา ในคริสตจักรที่อยู่เมืองเครนเยีย
ขอท่านรับนางไว้ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าตามควรแก่ธรรมิกชนและขอให้ท่านช่วยนางในทุกสิ่งที่นางต้องการเพราะนางได้ช่วยสงเคราะห์คนหลายคนรวมทั้งข้าพเจ้าด้วย
ขอฝากความคิดถึงปริสสิลาอาควิลา ผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้าในพระราชกิจของพระเยซูคริสต์
ซึ่งได้เสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อปกป้องชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านทั้งสองไม่ใช่แค่ข้าพเจ้าคนเดียวแต่คริสตจักรทุกแห่งของพวกต่างชาติ
และขอฝากความคิดถึงไปยังคริสตจักรที่อยู่ในบ้านเขาด้วยและขอฝากความคิดถึงไปยังเอเปเนทัสที่รักของข้าพเจ้าผู้เป็นคนแรกที่มาเชื่อพระคริสต์ในแคว้นเอเชีย
ขอฝากความคิดถึงมายังมารี
ขอฝากความคิดถึงไปยังอันโดรนิคัสและยูนิอัสผู้เป็นญาติของข้าพเจ้าผู้ที่ถูกจำจองร่วมกับข้าพเจ้าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงในหมู่อัครทูตที่ได้ตั้งอยู่ในพระคริสต์ก่อนข้าพเจ้าด้วย
ขอฝากความคิดถึงมายังอัมพีอาทัสที่รักของข้าพเจ้าตรงพระผู้เป็นเจ้า
ขอฝากความคิดถึงไปยังอูบราอัส อุบานัสซึ่งร่วมงานอยู่ในพระราชกิจของพระคริสต์และขอฝากความคิดถึงไปยังสตาทิสที่รักของข้าพเจ้า
ขอฝากความคิดถึงมายังอาเพเลสผู้เป็นที่พอพระทัยของพระคริสต์ขอฝากความคิดถึงมายังคนในครอบครัวของอาริสโตบูลัส
ขอฝากความคิดถึงไปยังเฮโรโอน ญาติของข้าพเจ้าและขอฝากความคิดถึงไปยังคนในครัวเรือนของนาซิสซัสซึ่งอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า
ขอฝากความคิดถึงมายัง
ทริเฟนา
และตรีโฟสาผู้ปฏิบัติในฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า
ขอฝากความคิดถึงมายังเปอริสที่รัก
ผู้ได้ปฏิบัติงานมากมายในฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า
ขอฝากความคิดถึงไปยังลูคัสผู้ซึ่งทรงเลือกไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและมารดาของเขาซึ่งเป็นมารดาข้าพเจ้าด้วย
ขอฝากความคิดถึงมายังอาสินคริทัส เฟเลโกน เฮอร์เมส ปัทโลบัส เฮอร์มาสและบรรดาพี่น้องที่อยู่กับเขาเหล่านั้น
ขอฝากความคิดถึงไปยังฟิโลโลคัสยูเลียและเนเรอัสน้องสาวของเขาโอลิมปัสและบรรดาธรรมิกชนและคนเหล่านั้น
จงต้อนรับกันด้วยพระวจนะสุขอันบริสุทธิ์บรรดาคริสตจักรของพระคริสต์ขอฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลายด้วย
พระบิดาพระเจ้าขอทรงโปรดให้พระวจนะพระเจ้าซึ่งบรรยายถึงความงดงาม ของการดำเนินชีวิตที่จำเริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดให้เราหลายได้เข้าใจประจักษ์ถึงสัจธรรมความจริง และอย่างรู้ถึงหลักความจริงของพระองค์ในวิญญาณจิตและตั้งใจที่ดำเนินชีวิตสอดคล้องตามพระประสงค์ตามแบบแผนที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ ทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้เป็นคริสตจักรที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้และพระองค์ทรงสร้างคริสตจักรทรงชำระด้วยน้ำพระวจนะให้เป็นคริสตจักรที่มีสง่าราศีไม่มีตำหนิริ้วรอยปราศจากมลทินใดๆและมีความพร้อมที่จะรอรับการเสด็จกลับมาของพระองค์ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราตลอดไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะครับเชิญพี่น้องนั่งลงนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ตัดสินใจ ออกจากบ้าน เพราะว่าความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ว่าบ้านนี้กฎเกณฑ์บังคับพ่อแม่ก็ดุดัน แล้วก็เบื่อพี่ๆน้องๆมาก เขาคอยที่จะซ้ำเติมแล้วก็ล้อเลียน พอเวลาที่เขาผิดพลาด ก็ถูกตำหนิ ก็ถูกต่อว่า เด็กหนุ่มคนนี้ก็เลยตัดสินใจออกจากบ้าน แล้วก็มีเสียงตะโกนของพ่อว่าเออถ้าไปแล้ว ไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีก เขาก็เลยออกไป ทำงานรับจ้างเพื่อแลกกับอาหารและก็ที่อยู่ แรกๆอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความสุข มีความอิ่มเอม เพราะว่ามีอิสรภาพมากเลย ในการใช้ชีวิตที่ไม่มีใครมาควบคุม จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไป ผ่านไปเมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่เขาได้คุ้นเคย มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเองได้รับ เคยได้รับมาตั้งแต่แรกๆ ความคุ้นเคยแม้ว่าคุณพ่อจะดุ แม้ว่าคุณพ่อจะกล่าวว่าเขาเริ่มสำนึก เออนะ สิ่งที่พ่อกล่าวว่านั้นก็ มันก็ช่วยที่ทำให้เราไม่ผิดพลาดล้มเหลว ก็ค่อยๆมีใจที่สำนึกระลึกมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งมีความรู้สึก โอ้ ไม่น่าเลยนะ เราไม่น่าตัดสินใจออกมาอย่างโง่เขลาแบบนี้ นึกถึงทั้งสองคนที่บ้าน นึกถึงคุณพ่อ สภาพที่เขาได้อยู่แบบโดดเดี่ยว อ้างว้าง อยู่เหมือนคนแปลกหน้า แม้จะมีคนหยิบยื่นเงินให้ แต่เป็นการหยิบยื่นแบบค่าจ้างแรงงาน ไม่ได้มีความรักความเยื่อใย ไม่เคยมีสภาพของการได้รับการแบ่งปันแบบภาษาแบบพี่ๆน้องๆ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเขียนจดหมาย และจดหมายนี้ก็ไปถึงที่บ้าน และขอโทษว่าคุณพ่อจะยกโทษให้ไหม และนะครับสิ่งที่เขาจะทำได้คือจะกลับมาเป็นคนที่ดีต่อไปนะครับ แล้วเขาไม่รู้ว่าจะมีการตอบจดหมายหรือเขียนจดหมายกลับมาวันไหนที่ไหน แต่สิ่งที่เขาบอกไว้ก็คืออะไร หากคุณพ่อนะครับยกโทษบาปนะครับ อภัยบาปให้ เขาก็นะครับขอให้จุดไฟที่ระเบียงบ้าน แต่ถ้าไปแล้วไฟที่ระเบียงบ้านนั้นไม่ถูกจุด เขาก็จะผ่านบ้านนี้ไป และแล้วนะครับ ชายหนุ่มคนนี้ก็เดินนะครับ จากสิ่งที่เขานะครับหนีออกมาจากบ้านกลับไปบ้านก็เหน็ดเหนื่อยมากเพราะว่าจากไปไกลเหลือเกิน ในที่สุดแล้วก็โบกรถหลายทอดนะครับ เพื่อจะดูว่าจะมีรถคันไหนที่จะผ่านบ้านเขาบ้าง ปรากฏว่ามีรถบรรทุกคันหนึ่ง ได้ขับมาพอดี และเขายินดีที่จะไปส่งเพราะว่าผ่านเส้นทางนั้น และเมื่อรถเข้ามาใกล้บ้าน เขามีความรู้สึกตื่นเต้น แต่มีความรู้สึกกังวลว่าขับไปบ้านเนี่ย ทางบ้านจะเป็นเหมือนเดิมไหม จะต้อนรับและความรู้สึกจะเป็นเหมือนเดิมไหม เขารู้สึกสะท้านหลับตา มีความกังวลกระวายใจ ในที่สุดเมื่อรถมาถึงบ้านนะครับ คนขับรถก็บ่นว่าโอ้บ้านนี้มันน่าจะเพี้ยนนะ อันนี้มันดึกดื่นค่อนคืนแล้วนะครับ ทำไมต้องมีไฟสว่างไสว ผลปรากฏว่าเมื่อเขาลืมตา สิ่งที่เกิดขึ้นคือในบ้านรอบบ้านนะครับเปิดไฟ มีการจุดเทียนไขไว้ และมีคนแก่ๆสองคนที่ถือไฟฉาย แล้วคอยส่อง นี่ก็คือพ่อที่รอคอยลูกกลับมา พี่น้องจักครับ บ้านของพระเจ้าก็เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าชีวิตของเราจะผิดพลาด ชีวิตเราจะไม่สมบูรณ์ล้มเหลว แต่ที่นี่พระเจ้านะครับทรงรอคอยทุกคนกลับมา และไม่เคยละทิ้งทอดทิ้ง เราได้เห็นภาพในพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมลูกาสิบสี่เป็นอย่างดีว่า บุตรน้อยที่ออกไปจากบ้าน บุตรน้อยที่พลัดหลงไปเพราะว่าความดื้อดึงขอทรัพย์สมบัติของบิดา นำไปเผาผลาญ และเมื่อทรัพย์หมดและเกิดความทุกข์ยากลำบาก นะครับ กลับมาแทนที่จะกลับมาเป็นปกตินะครับ ในพระธรรมลูกาไปหาใครก่อนครับ ไปหาคนเลี้ยงหมู นะครับ ไปกินอาหารหมูไปกินอะไรต่างๆ รู้สึกว่าโอ้โหได้กินแล้วมันยากลำบาก มันไม่เหมือนที่บ้านเลย ความทุกข์ยากลำบากนะครับ บุตรน้อยที่เป็นคนเล็กนี่ก็สำนึก และตัดสินใจที่จะกลับใจว่าเมื่อกลับไปบ้านเนี่ย จะบอกกับพ่อว่าเขาไม่สมควรที่จะเป็นลูก ขออยู่แบบเป็นเสมือนกับบ่าว ไม่ต้องถูกนับเป็นลูกก็ได้ แต่ขอที่อยู่ในบ้าน พี่น้องนะครับ เราได้เห็นภาพของใจที่สำนึกแท้จริง และ ภาพของพระคัมภีร์บอกว่า นะครับ ส่วนบิดานั้นมองเขาแต่ไกล มองเขาแต่ไกล นะครับ พระเจ้ามองเห็นชีวิตเราแต่ไกล เอเมนไหมครับ พระเจ้ามองและดูว่าชีวิตเราจะกลับมาหาพระองค์เมื่อไหร่ จะเดินกลับมาอยู่ในพระคุณของพระเจ้าอย่างไร นี่คือสิ่งที่เป็นภาพอันงดงามที่เราได้เห็นถึงความรักของพระเจ้า และเมื่อมาเนี่ยลูกนั้นทันสารภาพไหม แต่เมื่อใจก็กลับไปพบผู้ที่เป็นพ่อโผเข้ากอด เสร็จแล้วเป็นไงครับ ได้กระทำสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของพระคุณในการเริ่มต้นใหม่ เอาเสื้อมาห่ม นะครับ เอาแหวนตรามาสวมทับ นะครับ และผ้าโพนะครับ และก็มีการได้เฉลิมฉลอง นี่คือภาพที่ พระเจ้าได้ทรงโปรดพลิกฟื้นชีวิตคนบาปหนึ่งคน ที่หันหลังให้กับบาปและกลับใจและกลับมาหาพระเจ้า พี่น้องเป็นภาพสำคัญมาก และเป็นภาพที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้สิ่งนี้ได้อยู่ในคริสตจักรของพระองค์ด้วย เอเมนไหมครับ และภาพที่เรามีการได้อ่านสุดท้ายเนี่ย มันเป็นพระเจ้าพระเจ้าที่ดูเหมือนว่ายากมากที่เราจะเข้าใจ แต่จงโปรดเข้าใจแม้แต่ยาก เอเมนไหมครับ เพราะว่านี่คือชีวิตของพี่น้องที่จะต้องเป็นเช่นนี้ อันนี้คือหลัก นี่คือภาพของความเติบโตซึ่งเป็นการเติบโตที่